เจอสะพานอีก อีแล้ว
ก็มีแต่จั่งซี้ล่ะครับ ห้องน้อยน้อย
รอกันก่อนรอกันก่อน ที่ไหนจักเจ้าก็ได้
สบายดีสบายดีสบายดี
เดี๋ยวรอกันซ้ำเจ้าเมืองคือกันน่ะล่ะ
รักษาการเนาะ
เออแมน
กัน สบายดีสบายดี
รอบเจ้าเมืองมากกับถึงเจ้าเมืองคือกัน
ได้เป็นอยู่เวลาเพิ่นบ่อยู่
เออ
บ่สูญคือสายน้ำมูลบ่เคยเหือดแห้งน้ำชีน้ำเปล่าน้ำของน้ำเลยน้ำกำแม่เอ๋ยซุ้มเย็นทุกแห่งเสียงแคนเสียงซอละอ่อนออีออ ไปอิงสำออยฟังแล้วมีแหงดอกดูดอกจานละมา
ถ้าถ้า บ้าน ถ้าบ้าน มาคุยกันครับ
ฮ้อนขาแห้งว่าเขาจะ
ห่
วยโอ้โสดนะคะทุกคน
ฟังเสียงเพลงนี้จงอยู่ดีมีแฮง ชื่นบานทุก
ครับเรียนเชิญเลยนะครับ
อีกว่า คันว่าเป็นพี่น้องสามปีบ่แวก็กลายเป็นคนอื่นคือแห่บ่พัดนั่นแหละเราแห่บ่พัดมันก็อย่างเพชรบ่พัดแก้วบ่พัดกลายเป็นแห่ แทนที่มันสิมีราคาสูงก็กลายเป็นแห่ก็ราคาต่ำลงนะ อันนี้คือการแต่ขันเฮามายามกันได้เลย แต่ความหักความแพงมันก็มีไมตรีจิตอันดี มีอารมณ์ที่จบที่งาม แต่คือสวรรค์ใน ในศาสตร์นี้นั่นแหละจังซั่นนะ จังซั่นก็เคยร่วมนำดิจิสันนำคำเขาต่างๆในเวลาต่างๆ ที่เคยเว้ากันพวกเราเกิดมาศาสตร์เดียว ที่มีชายแดนร่วมกันนี่นะ ทุกอย่าง อันใดชีวิตการเป็นอยู่สอง สองประเทศที่มีชายแดนแปรกันเท่านั้นนะ ที่มีอยู่มีกินที่มีอายุมั่นขวัญยืน ที่มีความสะดวกสบาย ที่มีความอยู่เย็นเป็นสุข ที่นะความคาร่ำนี่ก็คือว่า ก็บ่แม่นแนวอื่นก็ความ
เรียน ท่านคำตัน พงกันดอน รองเจ้าเมืองจำปาสัก เจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องและก็ นายบ้าน ที่ติดเขตชายแดนของ อำเภอบุณฑริกทุกคน นะครับ ผมนายนิติสันเทพิทักษ์ นายอำเภอบุณฑริกนะครับมื้อนี้ถือว่า เป็นมื้อที่มี บรรยากาศ แห่งความประทับใจ ที่ เฮาสองเมือง ระหว่างเมืองจำปาสัก กับอำเภอบุณฑริก นะครับที่ได้มี การสร้าง มิตรภาพแห่งความอบอุ่นนะครับระหว่าง พี่น้องชาวไทย กับพี่น้องชาวลาวที่เฮาจะได้มีการมา หล่อหลอม ดวงใจกัน นะครับอยู่สถานแห่งนี้ นะครับ ถือว่า มื้อนี้เป็นมื้อดี เป็นมื้อที่เฮาจะสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกัน นะครับคือว่าเป็นมื้อดี ดังที่ท่านคำตันเพิ่นว่า นะครับ เจ็ด สาม สิบสี่ หลายๆท่านที่ก่อนมาเนี่ยเพิ่นก็ว่ามื้อนี้เป็นมื้อดีวันที่เจ็ดที่เฮามาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกัน นะครับ เพราะว่าหยังถึงแม้มื้อนี้นะครับตามหัวข้อในการประชุมเพิ่นก็ว่า เพื่อจัดประชุมรักษาความสงบเรียบร้อย ตามแนวชายแดน ระหว่างอำเภอ บุณฑริก กับเมือง จำปาสัก ที่ผมเคยได้ประชุมอยู่เมือง อยู่จำปาสักเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสี่ นะครับระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัด กับเจ้าแขวงเพิ่นก็ให้ เฮาได้มีการพบปะหารือกันนะครับถือว่ามื้อนี้เฮาก็ได้เฮ็ดแล้ว ตามข้อประชุม ที่เฮา ได้มีข้อตกลงกัน นะครับ ในฐานะเจ้าเมืองหรือเขตการปกครองบ่ได้รู้จัก การไปมาหาสู่ระหว่างพี่น้องตามแนวฝากผู้ของเฮา บางอย่าง นะครับก็ไปแบบ บ่ค่อยสบายใจ เขาเอ่ยว่าไปแบบ คลั่ม หรือไปแบบมีพยาธิ จังใดในฐานะเขตการปกครองระหว่างเมืองจำปาสัก กับอำเภอบุณฑริก จะให้เฮ็ดความเป็นคลั่มหรือความเป็นพยาธิของเฮา ให้มีความแข็งแรงขึ้น นะครับบ่แม่นว่าเป็นคลั่มกับพยาธิ ให้ยากขึ้นบ่แม่น นะครับถ้าเฮามีการ พูดคุยไปมาหาสู่กันความสัมพันธ์ที่ดีกันนะครับความสงบเรียบร้อยก็เกิดขึ้น คือจัง ผมเคยเจอกับท่านคำตัน เมื่อ เดือนเมษายน ปีหนึ่งสาม นะครับก็จะพอปีแล้ว ได้มีการ สร้างความสัมพันธ์กัน นะครับ เพราะว่า กำนันผู้ใหญ่บ้านผมก็ร่วมไปหลังจากเมื่อนั้นแล้วที่เฮาได้มีการพูดคุยกันสามเมืองระหว่าง เมืองจำปาสักเมืองสุขุมา แล้วก็เมืองมุ่นป่าโมก เฮ็ดให้พี่น้องตามแนวชายแดนของเฮา มีความ ไว้อกไว้ใจกัน นะครับไปมาหาสู่กัน คืออย่างผู้ใหญ่อภัยผู้ใหญ่อุทัยประพันธ์ หลังจากเมื่อนั้น ความสัมพันธ์อันดีเพิ่นกับบ้านหัวหน้าห้วยหน้าบ่เออห้วยหน้านี่ก็สัมพันธ์กันดีขึ้นเพิ่นก็ไปบอกให้นายอำเภอว่าเพิ่นก็ชื่นชมอยู่ว่าโดยการนำของผมแล้วก็ส่วนราชการต่างๆผ้าเฮ็ดผ้าแปลงผ้าสางจังว่าเฮามีโอกาสเหมือนกันเกิดขึ้นนะครับกับผมมีได้มีโอกาสนะครับได้พบปะกับท่านสวนไส้ศรีพันดอนเจ้าแขวงจำปาสักและท่านหนูจันจันทพงศ์นะครับท่านก็ได้ให้ข้อคิดเห็นว่านะครับเฮานะครับน่าจะมีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมนะครับระหว่างกันจะเป็นอันดีเพราะว่าการกระชับความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมทั้งสองประเทศเฮาสืบเชื้อสายมาแต่อันเดียวกันตามที่ผมเคยอ่านประวัติศาสตร์ของอำเภอบุณฑริกแต่ก่อนอำเภอบุณฑริกก็เป็นส่วนหนึ่งของเมืองจำปาสักนะครับเดี๋ยวคุยกับท่านรองคำตันนะครับแต่ก่อนเนี่ยเขาบ่กล้าพูดคุยกันบ่กล้าเว้าเพราะว่าอย่างเขตการปกครองเฮ็ดให้เฮาบ่กล้าคุยกันต่างคนก็ต่างเก็บเงียบบ่กล้าก็ขอขอบคุณท่านคำตันชมพันดอนรองเจ้าเมืองจำปาสักตลอดจนคณะที่ได้การต้อนรับอย่างอบอุ่นโดยไม่ตรีจิตมิตรภาพในครั้งนี้ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปักรักษาและคุ้มครองให้ท่านคำตันชมพันดอนตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงก้าวหน้าในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อนว่านั่นละคือขึ้นสวรรค์คือการมีความสุขเงินทองกับบ่แม่นสิ่งสำคัญที่ให้เฮามีความสุขเฮาบ่ต้องท่าศาสนาศาสนาจักสิเป็นจังไดเฮามารวมกันขึ้นสวรรค์ในศาสตร์นี้ให้เฮามีความรักความสมัครสมานสามัคคีนะครับท่านที่มาในพื้นที่ตลอดจนครอบครัวให้มีประสบแต่ความสุขความเจริญสมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่ปรารถนาเพื่อหยังครับเพื่อสร้างสันติภาพมิตรภาพและก็ความร่วมมือกันในการพัฒนาให้มีความสงบมั่นคงตามแนวชายแดนสองฝากผู้ของเฮาให้มีความหักมีความมั่นยืนกันตลอดไปขอบคุณครับกราบสวัสดีครับ
นายอำเภอบุณฑริกที่เคารพ และบรรดาท่านผู้แทนแขกที่มีเกียรติก็ถือว่าข้าพเจ้าเองในนามตางหน้าให้แก่คณะผู้แทนจากเมืองจำปาสักก็ขอเสนอจุดพิเศษโดยย่อ เนาะสู่พี่น้องที่มาจากอำเภอบุณฑริกได้รับทราบในเบื้องต้นเนาะฉะนั้นก็ขออนุญาต เมืองจำปาสักนี้แม่นเมืองหนึ่งซึ่งนอนอยู่ในแขวงจำปาสักเป็นว่าแขวงจำปาสักมีสิบตัวเมืองเนาะทั้งเมืองจำปาสักนี้ แล้วเมืองจำปาสักการเป็นเมืองหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาแต่บูฮานกาล หลายท่านท่านที่ได้เคยมาจำปาสักก็จะได้รับทราบว่าจำปาสักนี่เป็นเมืองที่มีแดนบูฮานสถาน บูฮานสถานประวัติศาสตร์ภาษาหินวัดผู้หลายอย่าง ฉะนั้น ห่างมีที่ตั้งห่างจากแขวงจำปาสักหรือว่าที่ว่าการปกครองแขวงจำปาสักมาทางทิศใต้ประมาณสามสิบห้ากิโลเมตร มีพลเมืองประมาณหกสิบห้าพันกว่าคน ในนั้นเป็นผู้หญิง ประมาณสามสิบสามพันกว่าคน และ
หกหมื่นห้า
ประกอบมีเจ็ดสิบเจ็ดบ้าน
บุณฑริก เก้าหมื่นเจ็ดอันนี้หกหมื่นหกหมื่นห้า
และมีห้า เขตการปกครอง และมีเนื้อที่ทั้งหมดนี่แปดสิบห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสามเฮกตาร์ อันเป็นเนื้อที่ ของเมืองจำปาสัก และมีโดยเฉพาะแล้วนี้ก็มีเขตซีเรียกว่าเขตซีน้องแต่ซึ่งเป็นมีชายแดนติดจอดกับ อำเภอบุณฑริกของพวกเรานี้ เนาะ แม่นมีสิบสามบ้านและมีหกบ้านที่ตั้งเรียบตามชายแดน มีหกบ้าน แล้วสภาพเศรษฐกิจหรือว่าการดำรงชีวิตวิถีชีวิตของประชาชนชาวเมืองจำปาสักนี้ส่วนใหญ่แม่นถืออาชีพเฮ็ดนาเป็นต้นตอเอาการปลูกฝังเลี้ยงสัตว์เป็นสำรอง เกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าอยู่ของของพลเมืองคืออาชีพเฮ็ดนานี้ และทางด้านวัฒนธรรมสังคมนี้ที่มีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองจำปาสักมาแต่บูรณาการ โดย
แสงมณีครับก็ได้รับทราบข้อมูลของเมืองจำปาสักแล้ว ผมขออนุญาตนำเสนอข้อมูลของอำเภอบุณฑริกบ้างนะครับ เพื่อพี่น้องทางฝั่งสปปลาวนะครับ ก็จะได้รับทราบว่าเรามีอะไรดีๆบ้าง ในส่วนของอำเภอบุณฑริกครับ ที่ตั้งของเรานะครับ ที่ตั้งของที่ว่าการอำเภอเราตั้งอยู่ที่ ตำบลโพนงามอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอำเภอบุณฑริกเป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า อำเภอของจังหวัดอุบลราชธานี เป็นอำเภอที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ห่างจากตัวจังหวัด แปดสิบเจ็ด กิโลเมตร นะครับ ห่างจากกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตร แล้วก็ห่างจากเมืองจำปาสักสปปลาวโดยประมาณนะฮะถ้าผ่านทางช่องตาอูเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร อาณาเขตทิศเหนือนะครับติดกับอำเภอพิบูลมังสาหาร และก็อำเภอสิรินธรประเทศไทย ทิศใต้ติดกับอำเภอนาจลวยนะครับ แล้วก็ติดต่อกับเมืองมูลปาโมกสปปลาว ส่วนทิศตะวันออกของอำเภอบุณฑริกติดต่อกับเมืองสุขุมา และก็เมืองจำปาสักสปปลาว ทางด้านทิศตะวันตกเราติดกับเมืองอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ในส่วนของคำขวัญอำเภอบุณฑริกเรามีดังนี้ บุณฑริกบัวขาว ชาวราชฝ่ายธรรม งามล้ำน้ำตก ป่ารกเขาชัน เขตกั้นแดนลาว หน้าหนาวปูขน ชนโดมไหลเวียน ภาพเขียน ห้าพัน ปี อันนี้เป็นคำขวัญของอำเภอบุณฑริกนะครับ เป็นของดีของอำเภอบุณฑริกของเรานะครับ
อยู่ทางซองตาอู มันมีอยู่บ่ภาพเขียนของเขามีบ่
ก็มีแต่อยู่วัดผู้มันก็สลักแต่ในหาพันห้าร้อย
ในส่วน
บ่เอาอันนี้สามพันปีเนี่ย
พื้นที่ของอำเภอบุณฑริกนะครับอำเภอบุญอำเภอบุณฑริก
เขาพิสูจน์มาสามพันปี สามพันปี
มีพื้นที่
มันเป็นภาพเขียนอยู่ผาแต้มเคยไปบ่เคยไปบ่ผาแต้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปพาไปเบิ่ง
ประมาณหนึ่งพันสี่ร้อยสิบหกตารางกิโลเมตร หรือประมาณแปดแสนแปดหมื่นห้าพัน
ภาพเขียนสามพันปี
ไร่
มันบ่มันเป็นภาพเขียนภาพเขียนเป็นหู
นะครับ ด้านการเมืองการปกครอง
งัวแดง
เราแบ่งการปกครองตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่นะครับออกเป็น
ปลา เขา ถนนขึ้นเขาอะนะ มีแต่เขาว่าว่ามันเขาก็เอาจากภาพนี่มาเขียน
แปดตำบล และก็ มีอยู่
มาอันบรรยายว่ามันเป็นภูมิประเทศ
จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบหกหมู่บ้าน
ตรงแถวบุณฑริกนี่มันมีเขา
จำนวนประชากรนะครับทั้งหมด
มีงัวหลาย
เรามี เก้าหมื่นหนึ่งพัน
แม่นเป็นอาศัยภาพเอา
เจ็ดร้อยแปด คนนะครับแบ่งเป็นชาย
นั่นเขียนเอาแมน แมนเป็นภาษาภาพแมนแมน
สี่หมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
เขียนโดย
คน
เขาว่ายางไม้
หญิง สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคน
ยางไม้หรือเนื้อสัตว์แต่ว่าเอาเนื้อ
มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมดสองหมื่น
เนื้อสัตว์แต่เอายางไม้นั่นแหละเขียนเขียนภาพ
เจ็ดพัน
ใส่ผาหินแมนใส่ผาหินแมน
หนึ่งร้อยเจ็ดคนนะครับ
ผาหนึ่งแล้วกันนะประมาณ
แล้วก็ในส่วนของการปกครองท้องถิ่นนะครับเป็นการปกครอง
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งจะไปเบิ่งดูแถว
อีกรูปแบบหนึ่งนะฮะเป็นการปกครองท้องถิ่นนะครับ
ก่อนเขาเขียนภาพเขียนห้าพันปีแต่เขาไปพิสูจน์แล้วของ
ก็เรามีจำนวนเก้าหน่วยงานด้วยกันนะครับประกอบด้วยเทศบาลตำบลจำนวนสามแห่งแล้วก็เทศบาล
โบราณสถานโบราณคดี
และก็องค์การบริหารส่วนตำบลอีกจำนวนหกแห่ง
ถ้ามันเป็นภาพเขียน
นะครับ ที่ติดกับพื้นที่ของเมืองจำปาสักนะครับก็จะมีเทศบาลตำบลคอแลนนะครับโดยมีนายกเทศมนตรีตำบลคอแลนนะครับเป็นผู้ดูแลพื้นที่นะครับแล้วก็กำนันตำบลคอแลนนะครับเป็นผู้รับผิดชอบในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ประมาณสามพันปี
ด้านเศรษฐกิจครับก็มีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับก็มีข้าวมันสำปะหลังและก็ยางพารา ส่วนสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญนะครับก็มีโคกระบือแล้วก็สุกร นะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของตำบลคอแลนถือว่าเป็นของดีของตำบลคอแลนก็จะเป็นหวดนึ่งข้าวเหนียวนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์วัตถุดิบที่นำมาสานหวดส่วนหนึ่ง เรานำมาจากพื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับ บางส่วนนำเข้าจากเมืองจำปาสักสปปลาวนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อันขึ้นชื่อของตำบลคอแลนอำเภอบุณฑริกของเรานะครับ แล้วก็ในส่วนรายได้เฉลี่ยนะครับของประชาชนชาวอำเภอบุณฑริกนะครับ เรามีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีในปีที่ผ่านมานะครับจำนวน ห้าหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบสี่ บาทด้วยกันนะครับ อันนี้คือรายได้ของรายได้เฉลี่ยของพี่น้องชาวอำเภอบุณฑริกในรอบปีที่ผ่านมา ส่วนสถานที่ที่สำคัญครับในพื้นที่ตำบลคอแลนของเรานะครับ สถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับ ก็จะมีน้ำตกห้วยทรายใหญ่นะครับ เข้าไปลึกนิดหนึ่งนะฮะอยู่ในฝั่งประเทศไทยฝั่งลึกนิดหนึ่งฮะอยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ภูฝอยลมนะครับ ก็อยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับ มีบรรยากาศที่สวยงามตามธรรมชาตินะครับ เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาว ซึ่งภูฝอยลมท่านจะมองเห็นนะครับ ก็คือยอดตรงนี้นะฮะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอบุณฑริกของเรานะครับ อยู่อยู่ตรงนี้ที่ที่มองเห็นนะครับ อันนี้คือยอดภูฝอยลมนะครับ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวโบราณสถานเราก็มีเหมือนกันนะฮะ แต่ไม่ใหญ่เท่าวัดภูของท่านนะฮะ ที่บุณฑริกของเรามีชื่อว่าปราสาทธาตุนางพญานะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองสโนอำเภอบุณฑริกนะครับ ก็เห็นภาพแล้วนะครับ ได้เอาไปส่งไปส่งไปเป็นของที่ระลึกนะครับ มอบเป็นของที่ระลึกให้กับเมืองจำปาสักแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวตามแนวชายแดนครับ เรามีช่องตาอูนะฮะอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลโพนงามนะครับ ก็เปิดให้บริการทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาอันนี้คือข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นของอำเภอบุณฑริกนะครับ ขออนุญาตนำเสนอเท่านี้ครับ
ขอขอบใจนำทางท่านไส